นี่ค่ะ พญาครุฑหลวงพ่อเส็งนะคะ วัดบางนานะคะ นี่ สวยมากเลยค่ะ นี่ งดงามมากค่ะ พร้อมตะกรุดนะคะ อ่า ดูด้านหลังค่ะ ด้านหน้าจ้ะ งดงามจริงๆค่ะ บูชานะคะเนี่ย ใครที่แบบค้าขายนะคะ บูชาติดตัวเนี่ยค่ะ พกได้เลยค่ะ ค้าขายร่ำรวยเลยค่ะ เงินทอง ก่อนจะบูชาเราต้องมีใจศรัทธาก่อนนะคะ นี่จะบูชาอะไรออกทุกอย่างอะค่ะ สวยงามมากค่ะ สวยๆ เนี่ยค่ะ พญาครุฑนะคะ หลวงพ่อเส็งวัดบางนาค่ะ งดงามมาก พร้อมแหนบ นี่เลย สวยจริงๆค่ะ